Toyota Corolla Cross นะครับปี 1.8 สปอร์ต ปี 2021 ไมล์ 120,000 กิโลเมตรนะครับ ไมล์น้อยเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ ปี 2021 นะ ขายให้ในราคา 559,000 บาทเท่านั้นนะครับ 559,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนเดือนละ 9,500 บาทตลอดสัญญาไม่ดาวไม่ค้ำนะครับ รายได้เกิน 19,000 บาทขึ้นไป สลิปคาร์บอนทักแชทมา สลิปอีเมลทักแชทมา ผ่อนบ้านอยู่ทักแชทมา ภาระเยอะทักแชทมา มีดาวทักแชทมา ทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริง และไม่ติดแบล็คลิสต์ทักแชทมานะครับ ก็กับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ ซ่อมให้ฟรี 2 ปี กล่องเกียร์ ECU อะไหล่ 247 รายการทั่วประเทศไทยนะครับ ฟรีค่าแรงค่าอะไหล่ 2 ปีเต็ม และไม่ต้องกลับมาหาผมที่กรุงเทพมหานครนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไป ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปนะฮะโดนใจโอนจองมานะครับ จองที่ร้าน 1,000 บาท นอกสถานที่ 2,000 บาท ซื้อสดไม่เก็บแบบจอง 20,000 กับตัวนี้นะครับ Toyota Cross 1.8 Sport นะครับ เกียร์ออโต้สีเทาเข้ม ไมล์120,000กระจังหน้าใหม่ไฟหน้าบี beam LED หมดแล้วนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กดิสเบรก4ล้อนะครับ เปิดปิดหูพับกระจกพับข้างชับได้นะครับ ต้องบอกว่าข้างในเป็นเบาะหนังแล้วมีจอมีอะไรให้ครบหมดแล้วนะครับ ตะเข็บข้างเดิมแผ่นเพจปี 21 แท้นะครับ นี่ครับเดิมหมดครับ ต้องบอกงี้ว่า ทางร้านเราขายรถสวยนะครับล้อแม็กดิสเบรก4ล้อนะ นี่ครับท้ายหลังก็เดิม สวยนะครับคอร์สทรงสวยนะต้องท้ายหลังขวาเดิมซ้ายเดิมครับ 559,000 บาทนะ สุดในรุ่นเบอร์1ประเทศไทยโครงสร้างเดิมทุกคันนะครับมาดูได้เลยนะครับนี่ครับล้อแม็กดิสเบรก4ล้อ นี่จากตะเข็บข้างเดิม แอร์ลงแอร์หลังมีให้ครบหมด นี่จ้ะ 559,000 บาทครับ ภาษีก็ต่อมาแล้ว69โอ้โหไม่ต้องกลัวร้านนี้นะครับนอนหน้าขวาเดิมซ้ายเดิม ไล่ห้องเครื่องไปช้าๆชัดๆ 559,000 บาทนะครับใครสนใจนะครับทักแชทข้อความมาได้นะครับใครสนใจพิมพ์สนใจหรือทักแชทข้อความมา 09431464 ตัวย้ำอีกครั้งหนึ่ง 09431464 ตัวนะครับเราจำหน่ายรถยนต์กว่า100 คันนะครับก็ผ่อนเริ่มต้น 2,000 กว่าบาทถ้าเกิดใครอยากเทิร์นรถขายรถปักหมุดมานะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือให้ราคาดีที่สุดในประเทศไทยไปครับไป test drive กันมาซื้อไปใช้ ไม่ได้ซื้อไปซ่อม กล้องถอยนะครับก็มีครบหมดนะครับ cruise control พวงมาลัย multifunction นะครับ ก็หน้าจอสวยๆสะอาดสะอาด Let's go ไปแล้วนะไป test drive กัน รถหอมมาก เป็นไงพี่เดินเครื่องเดินเรียบไม่เข็มไม่สั่นนะ ที่เงียบไม่ใช่อะไรนะอยากให้ลูกค้าได้ยินฟังเสียงเครื่องเสียงเกียร์ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นี่ครับคอร์สเข้าร้านแล้วโอ้ย ขับดีจัดบอกให้ นะ559,000 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับทักแชทข้อความมาได้นะครับ ก็ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์นะครับ ออกรถ0 บาทตังค์ไม่ต้องนะครับ อย่าเพิ่งออกรถยนต์มือสองกับใครถ้ายังไม่ดูผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ